สวัสดีจ้า พามาหาเห็ดมื้อนี้ย่างเข้ามา พ้อเห็ด ดอกผักกาด ดอกใหญ่ๆเด้อ อืมมันก็เป็นดอกบานเลย เดี๋ยวปาดก่อน ได้แล้ว นี่จ้ะ ดอกมึงนี่หนึ่ง สวัสดีสุผู้สุคนนะจ้ะ มื้อนี้วัน อาทิตย์วันที่สิบสามวันอาทิตย์วันเดือนสิบสองเนาะ ได้แล้ว นึกว่าบ่มี ยังมีให้เก็บอยู่เห็ด แต่ว่ามันก็บานแล้วล่ะวะ ฝนหิมะตกแล้วมันนี้มันก็เลยอั่นสิเละจักหน่อยมันก็บ่เละดอกมันก็พอดี พอดี ฝนมื้อนี้ฝนตกแล้วมื้อนี้มันก็ละลายนะจ๊ะ บ่มีหิมะดอก บ่เละปานใด ใช้ได้อยู่ เก็บมันเนี่ย ใส่ตาแล้วจ้ะเต็มตาแล้ว <laughs> มันนี่ก็สิเอาไปไว้รถย่างมาใหม่ จ้ะไปจ้ะ ไปต่อมันเนี่ย ย่างต่อมันเนี่ย หิมะ ยังบ่ทันละลายเบิด พาเดินป่าจ้ามื้อนี้ สวัสดีทุกผู้สุคนสบายดีไหมคะ หาเห็ดวันฝนตกแต่ว่าฝนตกเช้าแล้วล่ะ หนาวมากคักแต่ว่า ก็อากาศพอดีๆเนาะ <coughs> เห็นเห็ดอีหยังบุ แต่ว่าย่างผ่านมาละการย่างกลับคืน มันป่าย่าง เสียงหยัง เห็ดกินบ่ได้ เห็ดดำยังพอมีอยู่จักหน่อยหนึ่งบ่หลายปานใด แต่ว่าสิบ่หมุนเข้าไปเด้ ต้นไม้มันนั่นเปียกแล้วย่ามัน ฝนตกแล้วเปียกไปเบิดเดี๋ยวย่างไปทางใหม่ก่อน มันงามเด้อ นิกเชิญนะ หิมะลงแล้วมันบ่งามปานใดเด้อ <coughs> ยังมีอยู่จ้ะ <laughs> ดอกเดียว ยังดอกน้อยๆ มือแห้งแฮะ <laughs> ลายตาบ่ ยังอยู่ กะห้องกะห้าง กะต้ากะเต็มแล้วแหละ เต็มเฮ็ดเอ่อ มาสิบ เอาไปไว้รถกับแฟนบอกว่าบ่ต้อง เก็บเอาเฮ็ดอันนี้พอได้ไปเป็นซอส กินเหมือนแรงนี่ ดอกนี้ได้จ้า ยังมีอยู่นึกว่าสิเบิดแล้ว มีอีกว่ามันเนี่ย ลายตาบ่ผู้เบิ่ง เฮ้ยลง พอมีอยู่เดียวแต่ว่าหังบ่หลาย เอา กระหงกระห่าง เก็บเก็บ ไปเอาใส่อีกแล้วมันเนี่ย มันก็บ่หลายเลยนะ มันดอกบานนี่แล้วเนี่ยมันดอกนี้แล้วเด็มันนั่งว่าบ่หลาย เก็บเห็ดยามหน้าหนาวดีอย่างหนึ่ง บ่มีอัน บ่มีอัน เพิ่นหยัง ที่มันกัดแม่ บ่มีหมังเห็บ มันหนาวคักโพดเป็นน้ำแข็งเบิดละ มันจะมีอยู่แหละแต่ว่าหนูสิบ่หลายเนาะ บ่หลายคือจั่งยามหน้าร้อน มาเด้อจ้าเก็บเห็ดดำ แต่ว่าก็หนาว แมวขาบ่ยาวปานใด เห็ดดำดอกน้อยอยู่ บ่เก็บดอกแต่ว่าจะเอาดอกนี้มันล้ม ไปต่อมันเนี่ยไปเถอะดอกนี้คือไงเถอะเนี่ย แต่ว่ามันอยู่ใกล้เห็ดตาเบี้ยโพดเนาะนี่ บ่เอาสั่น โอ้ย ปวดแขน ดอกใหญ่ๆ Scorpions ดอกหนึ่งแต่ว่ามัน กลุ่มหนึ่งหน่อยๆลายตา <laughs> มันเป็นโศกเนาะ ถือกล้องบ่ดีปานใด กลุ่มหนึ่ง ดอกใหญ่ บ่ค่อยได้เฮ็ดวิดีโอเลยจ้ะช่วงนี้ หาลางมื้อมันฝนตกคักโพด ก็บ่ได้ไปหาจั่งซี้นะ ปวดขาแล้ว ฝนตกแล้วบ่ได้ไปหาฝนตกดูอยู่บ้านเดี๋ยวนี้ หิมะลงแล้วก็ฝนตก เข้าไปบ่นั่นนี่ เข้าไปดอกมันก็หุ่งกะหาง ไปย่างต่อทางอื่น หาลางเที่ยก็ย่างเล่นอยู่เด้อแต่ว่าบ่ใครอั่นลงบ่ได้ถ่ายบ่ค่อยถ่ายวิดีโอ คนหลายถ้าถ้าย่างแล้วคนหลายบ่ถ่ายวิดีโอเลยจ้ะ แถวบ้านเพิ่นก็หาลางคนเพิ่นก็บ่มักถ่ายวิดีเพิ่นก็บ่อยากให้คนถ่ายวิดีโอเนาะ ลายตาบ่ มันเป็นโศกเนาะทางย่างหาเห็ดก็ได้ มีบ่ทีกันคือทาง ประเทศอื่นเนาะประเทศ บ่แม่นประเทศอื่นดอกอยู่เยอรมันหาลางหม้องมันก็หลายหาลางหม้องมันก็ บ่มีหลาย เพราะว่ามัน เพิ่นก็กินคือกันเนาะ คนถ่ายวิดีโอหลายโพดแถวบ้าน เพิ่นก็เก็บเห็ดคือกัน ลายตาไหม เนี่ยเห็ด เห็ดดำพะนาเห็ดขาเหลียงจ้ะ ขายาวยาว ไป ได้ เครื่องตาละ ว้าปวดหลัง มันก็ดอกนี้แหละ เดี๋ยวตัดขากัน โอ้ยอะไร ไปจ้ะมันนี่กลับบ้านมันนี่เต็มกระตาละ ขอให้มีความสุขทุกคนทุกคนนะจ๊ะ พานกลับแล้วมันนี่ ป้าหาเห็ด ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยด้วยจ้ะ สวัสดีทุกคนจ้าสวัสดีจ้า บ๊ายตา